Norwich ซิตี้ต้องก้มหน้ายอมรับผลการแข่งขันเมื่อพวกเขาถูกเขี่ยออกจากการชิงชัยในลีกสูงสุดอังกฤษตกชั้นสู่ลีกแชมเปี้ยนชิพอย่างเป็นทางการแม้จะเหลือเกมการแข่งขันให้ลงเล่นอีก 3 แมตช์ถึงแม้จะเปิดซีซั่นด้วยศักดิ์ศรีแชมป์จากลีกรองก็ไม่ได้การันตีความอยู่รอดในลีกที่มีการขับเคี่ยวเข้มข้นที่สุดของโลกแต่ก็ยังมีอีกหลายทีมที่เคยทำคะแนนได้น้อยกว่า Norwich ซิตี้เป็นบันทึกที่ไม่น่าจดจำเท่าใดนักสำหรับแฟนบอล TK28 PRO จะนำมาเสนอให้ทุกท่านได้เห็นภาพพร้อมกันกับ 20 อันดับทีมที่ทำผลงานยอดแย่ตลอดกาลพรีเมียร์ลีก อันดับที่ 20 Reading ฤดูกาล 2012 ถึง 2013 ต้องรอถึงเดือนพฤศจิกายนพลพรรคเดอะรอยัลถึงควานหาชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลเจอซึ่งเป็นเกมที่เอาชนะเอเวอร์ตัน 2-1 นั่นเป็นการแข่งขันนัดที่ 11 ของฤดูกาล Reading มีช่วงที่ทำผลงานได้ดีในเดือนมกราคมเอาชนะได้ทั้งนิวคาสเซิลและเวสต์บรอมวิชอัลเบียนส่งผลให้อดัมเดอฟอนเต้ศูนย์หน้าของทีมและผู้จัดการทีมไบรอันแม็กเดอร์มอตรับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนและผู้จัดการยอดเยี่ยมประจำเดือนตามลำดับแต่ก็เป็นผลงานดีช่วงสั้นๆเท่านั้นแม็กเดอร์มอตถูกไล่ออกหลังจากนั้น 1 เดือนไนเจลแอตกินถูกดึงเข้ามาเพื่อกู้วิกฤตการแต่ก็ไม่ช่วยให้ทีมมีสภาพมั่นคงในฟอร์มการเล่นขึ้นแต่อย่างใดจบฤดูกาลเรดดิ้งชนะเพียง 6 จาก 38 เกม อันดับที่ 19 Watford ฤดูกาล 2006-2007 ทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดได้รับการคาดหมายว่าจะต้องมีสภาพดิ้นรนหนีการตกชั้นจากความเห็นของนักวิเคราะห์เกมและ Watford ก็ไม่ได้ทำให้ใครแปลกใจเนี่ยถึงแม้ในรายชื่อผู้เล่นจะปรากฏชื่อนักฟุตบอลที่มีประสบการณ์ในเวทีระดับสูงหลายรายอาทิคริสพาวแดนนี่ซิสตูหรือผู้รักษาประตูเบนฟอสเตอร์ที่ยืมตัวมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชัยชนะนัดแรกในลีกเหนือมิดเดิลโบรเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนชัยชนะนัดต่อมาแฟนบอลต้องรอข้ามปีมาที่เดือนมกราคมการก้าวเข้ามาของผู้เล่นชาวแอลจีเรียนอาเมอร์บูอาซาไม่ได้ช่วยยกระดับเกมของ Watford ให้ดีขึ้นกว่าเดิมจุดต่ำสุดของฤดูกาลคงเป็นเหตุการณ์ที่เบนฟอสเตอร์ปล่อยให้ลูกเตะจากประตูของพอลโรบินสันกระเด้งเข้าประตูไปอย่างไม่ตั้งใจ อันดับที่ 18 Leicester ซิตี้ฤดูกาล 2001-2002 การพ่ายแพ้ในบ้านต่อทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นอย่างโบลตันวันเดอร์เรอร์ถึง 5-0 ในแมตช์เปิดฤดูกาลเป็นความน่าเศร้าสลดสำหรับฤดูกาลสุดท้ายในฟิลเบิร์ตสตรีทปีเตอร์เทเลอร์คุมทีมไปได้เพียงเดือนกันยายนสโมสรก็หมดความอดทนตำแหน่งผู้จัดการทีมถูกแทนที่ด้วยเดฟบาสเซตสุนัขจิ้งจอกมีสไตล์การเล่นที่รัดกุมขึ้นเล่นเกมรับเป็นหลักทั้งหมดนั้นไม่เพียงพอต่อการอยู่รอดในลีกสูงสุดจบฤดูกาลด้วยชัยชนะเพียง 5 เกมผู้ทำประตูสูงสุดให้ทีมคือไบรอันดีนที่ทำไปเพียง 6 ประตูเท่านั้น อันดับที่ 17 สวินดอนทาวน์ฤดูกาล 1993-94 การปรากฏตัวในลีกสูงสุดครั้งแรกและครั้งเดียวของเดอะรับบินเปิดฉากด้วยความพ่ายแพ้ติดต่อกัน 4 เกม และกว่าที่แฟนบอลจะได้ฉลองชัยชนะนัดแรกในประวัติศาสตร์บนลีกสูงสุดของทีม ต้องรอไปถึงเดือนพฤศจิกายน ในเกมที่ 16 ของฤดูกาลเข้าไปแล้ว ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น 3 ปีสวินดอนเคยถูกปฏิเสธการเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุด เพราะปัญหาด้านการเงินต้องขอบคุณผู้จัดการทีมเกล็นโฮเดนที่พาลูกทีมชนะการเพลย์ออฟเลื่อนชั้นได้อย่างเต็มศักดิ์ศรีถึงแม้จะแยกทางกับทีมและเป็นจอห์นกอร์แมนอดีตผู้ช่วยขยับขึ้นมากุมบังเหียนแทน สวินดอนมีช่วงเวลาที่น่าจดจำอยู่บ้าง เช่นการเอาชนะสเปอร์และลิเวอร์พูล แต่พวกเขาเสียประตูมากเกินไปเป็นทีมแรกในรอบ 30 ปีที่เสียเกิน 100 ประตู แม้ยานาเกฟอร์ทอปจะพยายามยิงได้ถึง 12 ประตูเป็นดาวซัลโวของทีม ก็ไร้ประโยชน์เมื่อเก็บได้เพียง 2 คะแนนจาก 8 เกมสุดท้าย จบฤดูกาลมีแต้มตามหลังอันดับที่ 21 โอลแฮมถึง 10 คะแนน อันดับที่ 16 พอร์ตสมัธฤดูกาล 2009-2010 แฟนบอลพอร์ตสมัธอาจจะมีข้อโต้แย้งได้ว่าในฤดูกาลนั้นทีมได้เข้าไปเล่นในนัดชิงถ้วย FA คัพและถูกลงโทษด้วยการตัด 9 คะแนนจากข้อผิดพลาดทางการเงิน ฉะนั้นพวกเขาไม่ควรมีชื่ออยู่ในจำนวนทีมที่ทำผลงานยอดแย่ที่สุดตลอดกาลนี้ ความจริงแล้วถึงแม้จะรวมกับ 9 คะแนนที่ถูกตัดไปนั้นพอร์ตสมัธก็ยังถูกจัดอันดับอยู่เช่นเดิม นั่นเป็นเพราะตลอดฤดูกาลพวกเขาทำคะแนนอยู่เหนือโซนตกชั้นเพียง 2 สัปดาห์เท่านั้น การจากไปของแฮร์รี่เรดแนปส่งผลให้รายชื่อผู้เล่นระดับที่เรียกว่าอัลบั้มยอดฮิตต่างทยอยแยกย้ายกันไปอัฟรัมแกรนคือผู้ที่เข้ามารับช่วงต่อ ได้พยายามเสริมทีมเช่นการดึงอารูนาดิยาเน่และเจมี่โอฮาร่าเข้ามา ผลงานของทีมก็ไม่โดดเด่นขึ้น ถึงแม้สุดท้ายจะพาทีมฝ่าฟันเข้าถึงนัดชิง FA ครับแต่ก็แพ้ให้กับเชลซี อันดับที่ 15 Leicester ฤดูกาล 1994-95 หลังจากพ่ายแพ้ 2 ครั้งในการแข่งขันรอบเพลย์ออฟเพื่อหาทีมเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุด The Fox ก็ทำสำเร็จในการพยายามครั้งที่ 3 แต่เวลาของพวกเขาบนเวทีพรีเมียร์ลีกนั้นเพียงสั้นๆ ในการลงเล่น 10 นัดแรกพวกเขาพบชัยชนะเพียง 2 ครั้ง ซึ่งเป็นความยากลำบากที่จะกลับมาสู่การแข่งขันเพื่ออยู่รอด การสูญเสียแบรดลิตเติ้ลผู้จัดการทีมคนเก่งไปให้กับแอสตันวิลล่าระหว่างฤดูกาลในเดือนพฤศจิกายน เป็นความเสียหายใหญ่หลวง แม้ผู้ที่มาทำหน้าที่แทนอย่างมาร์คแม็กกีอาจจะทำให้ทีมมีผลงานดีขึ้นเล็กน้อย สุดท้ายแล้วพวกเขาก็จบฤดูกาลเป็นอันดับ 2 จากท้ายตารางมีคะแนนเหนืออันดับบ๊วยอิปสวิชเพียง 2 คะแนนเท่านั้น อันดับที่ 14 West Bromwich Albion ฤดูกาล 2002-2003 สำหรับ The Baggies ภายใต้การคุมทีมของแกรี่เม็กสัน เป็นยุคที่ทีมสลับสับเปลี่ยนสถานะด้วยการขึ้นลงระหว่าง 2 ดิวิชั่นอยู่เป็นประจำ แม้ในฤดูร้อนปีนั้นทีมจะเสริมทีมด้วยการดึงเจสันคูมาร์มาจากทรานสเมียร์โรเวอร์และลีฮิลส์จากโคเวนทรีซิตี้แต่โดยรวมยังเป็นทีมที่ขาดประสบการณ์ในเวทีระดับสูง ซึ่งแสดงออกให้เห็นตลอดฤดูกาลเจสันโรเบิร์ตที่จับคู่กับแดนนี่ดิจิโอในแดนหน้าทำได้เพียง 8 ประตูในทุกรายการ แต่กระนั้นพวกเขาก็จบฤดูกาลด้วยการมีคะแนนเหนือ Sunderland ถึง 7 แต้มด้วยกัน อันดับที่ 13 แบรดฟอร์ดฤดูกาล 2000-2001 คริส ฮัตชิงเป็นตัวเอกในฉากเริ่มต้นฤดูกาลของแบรดฟอร์ดซิตี้เมื่อเขาเริ่มต้นอาชีพตำแหน่งผู้จัดการทีมครั้งแรกซึ่งจบลงอย่างรวดเร็วแบรดฟอร์ดอยู่รอดในเวทีพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลก่อนอย่างหวุดหวิดภายใต้การคุมทีมของพอล จีเวลซึ่งย้ายไปทำหน้าที่ที่เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ทิ้งงานแรกไว้ให้ฮัตชิงคือรายการอินเตอร์โตโต้คัพ ฮัตชิงพาทีมผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศจากทริปเดินทางไปลิทัวเนียและเนเธอร์แลนด์ตอกย้ำฟอร์มร้อนแรงด้วยการเอาชนะเชลซีได้ในนัดเปิดฤดูกาลแต่น่าเสียดายที่นั่นเป็นชัยชนะเพียงนัดเดียวจาก 12 เกมคริสฮัตชิงถูกปลดในเดือนพฤศจิกายนสโมสรจัดการแทนที่เข้าด้วยจิมมี่เจฟฟรีย์ที่มีผลงานดีขึ้นเล็กน้อยจากความพยายามต่อสู้อย่างสุดกำลังของคู่กองกลางดีนวินดัสและเบนิโตคาร์โบเน่ อันดับที่ 12 Queen's Park Rangers ฤดูกาล 2012-2013 หลังจากนี้การตกชั้นได้สำเร็จในฤดูกาลก่อน Queen's Park ได้ทำการเสริมทีมขนาดใหญ่ รายชื่อผู้เล่นที่ถูกดึงเข้ามาเป็นผู้เล่นที่คุ้นหูและมีประสบการณ์ในลีกระดับสูง จูเนียร์ฮอยเลต โจเซ่โบซิงวา จูเลโอเซซ่า ไรอันเนลเซน แอนดี้จอห์นสัน และโรเบิร์ตกรีน รวมถึงผู้เล่นฟรีทรานเฟอร์อย่างแซมบ้าเดคิเต้ ปาร์คจีซุง สเตฟานเอมเบีย และอดีตผู้เล่นเรอัลมาดริดอย่างเอสเตบันกาเนโรส่งผลให้ทีมได้รับการคาดหมายว่าจะสร้างผลงานได้ดีภายใต้การกุมบังเหียนของมาร์คฮิวส์แต่ทุกอย่างผิดไปจากความคาดหมาย ผลงานของทีมสวนทางกับปริมาณผู้เล่น เดือนพฤศจิกายนสโมสรตัดสินใจปลดมาร์คฮิวส์และดึงแฮร์รี่เลดแนปกุนซือมากประสบการณ์เข้ามาแทน เพื่อแก้วิกฤตฟอร์มการเล่น พร้อมทุ่มงบประมาณแบบบ้าคลั่งในตลาดนักเตะเดือนมกราคม คริสโตเฟอร์แซมบ้า 12 ล้านปอนด์โรอิกเรมี่ 8 ล้านปอนด์รวมถึงฟรีเอเย่นอย่างเจอร์เมนเจนาร์ดและทาวเบนฮาอิม ด้วยความสำเร็จในอดีตที่มีมากกว่ามาร์คฮิวแฮร์รี่เลดแนปถึงขั้นประกาศว่าจะพาทีมสู้หลังพิงฝากลับมาเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่อง และพาทีมมีคะแนนอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกให้ได้ภายในเดือนมีนาคม แต่นั่นก็สายเกินไปผลเสมอ 0-0 กับเรดดิ้งส่งผลให้ทั้งสองทีมร่วงตกชั้นด้วยกันอย่างน่าเสียดาย อันดับที่ 11 วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ฤดูกาล 2011-2012 แมคคาที่พาทีมอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลก่อนโดยมีคะแนนเหนือทีมตกชั้นเพียงคะแนนเดียว เขาพยายามเสริมแกร่งให้ทีมในช่วงพรีซีซั่นด้วยการดึงเจมี่โอฮาร่าจากสเปอร์ โรเจอร์จอห์นสันจากเบอร์มิงแฮมซึ่งได้รับปลอกแขนกัปตันทีม Wolves เริ่มต้นฤดูกาลได้น่าประทับใจเป็นผู้นำในตารางคะแนนอยู่ 2-3 ชั่วโมงจากการเอาชนะ 2 นัดแรก แต่อีก 7 เกมต่อมาพวกเขาเอาชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแมคคาที่ถูกไล่ออกหลังจากพาทีมแพ้ให้กับ West Brom 5-1 เทอร์รี่คอนเนอร์ได้รับการแต่งตั้งให้เข้ามารับหน้าที่คุมทีมแทน ระหว่างที่ทำหน้าที่กุนซือขัดตาทัพคอนเนอร์พาทีมชนะเพียงครั้งเดียว กัปตันทีมโรเจอร์ถูกสโมสรลงโทษด้วยการปรับเงินในข้อหามาซ้อมด้วยอาการเมาค้าง อันดับที่ 10 อิปสวิชทาวน์ฤดูกาล 1994-95 The Tractor Boy ดูเหมือนว่าจะพลิกวิกฤตของฤดูกาลเลวร้ายของพวกเขาเพิ่มโอกาสการอยู่รอดบนเวทีพรีเมียร์ลีกได้เมื่อจัดการเอาชนะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด3-2 ในเดือนกันยายน แต่ความหวังนั้นก็มลายหายไปอย่างรวดเร็ว พวกเขากลับไปดิ้นรนในพื้นที่หนีตกชั้นอีกครั้ง ผู้จัดการทีมจอห์นไรอัลถูกไล่พ้นตำแหน่ง พอล ก็อดดาร์ดผู้จัดการทีมทั่วไปรับหน้าที่ขัดตาทัพก่อนส่งต่อให้อดีตเด็กเก่าจอชเบอร์รี่ เมื่อถึงเดือนมีนาคมปีศาจแดงกลับมาแก้แค้นอย่างเจ็บปวดกับสถิติที่ไม่น่าจดจำในผลการพ่ายแพ้9-0 สิ้นสุดความพยายามต่อสู้เพื่ออยู่รอดในลีกสูงสุดไว้เพียงเท่านั้น อันดับที่ 9 ฟูแล่มฤดูกาล 2018-2019 สิ่งนี้ไม่สมควรเกิดขึ้นกับฟูแล่มทีมนี้เลยแม้แต่น้อยเหตุเพราะสลาวิซ่าโยคาโนวิชหัวหน้าโค้ชทำการปรับปรุงทีมช่วงปรีซีซั่นได้อย่างน่าตื่นใจ แต่งบประมาณเกิน 100 ล้านปอนด์ที่จ่ายลงไปกลับไม่ได้สร้างผลตอบแทนที่เหมาะสม 81 ประตูที่เสียไปตลอดฤดูกาลนั้นอธิบายความล้มเหลวได้อย่างชัดเจน โยคาโนวิชถูกปลดในเดือนพฤศจิกายนแทนที่ด้วยคลาดิโอ ลานิเอลี่ที่ทำได้เพียงประคับประคองฟอร์มการเล่นของทีม 17 เกมเอาชนะได้เพียงแค่ 3 ซึ่งไม่รวมถึงการตกรอบ FA คัพอย่างอัปยศด้วยการพ่ายกับโอแฮมในบ้านของตัวเอง ถึงแม้จะชนะได้ถึง 3 จาก 5 เกมสุดท้าย แต่ก็ไม่เพียงพอ พวกเขาจบฤดูกาลโดยมีคะแนนตามหลังพื้นที่ปลอดภัยถึง 10 คะแนน อันดับ 8 Sunderland ฤดูกาล 2016-2017 เมื่อแซม อาลาไดซ์เข้ารับงานกุนซือทีมชาติอังกฤษ ตำแหน่งผู้จัดการทีมแมวดำจึงว่างลง เดวิดมอยส์ซึ่งกำลังว่างงานจึงเหมาะสมที่จะเข้ารับหน้าที่หัวเรือใหญ่ ในปฏิบัติการการอยู่รอดในลีกสูงสุดของ Sunderland ด้วยแนวทางง่ายๆ นั่นคือทำ Sunderland ให้เหมือนเอเวอร์ตันในปี 2009 นั่นเอง ศิษย์เก่าเมื่อครั้งคุมทีมทอฟฟี่ถูกดึงเข้ามาร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นสตีเฟน พีนา วิกเตอร์ อานิเชเบ้ โจลิออน เลสกอต ดารอน กิฟสัน และไบอัน โอเบียโด นอกเหนือจากนั้นยังมีทีมงานผู้ช่วยที่ร่วมงานกันที่ยูไนเต็ดทั้งแพดดี้ แม็กแนร์และโดนัลด์ เลิฟกลับมาร่วมกันสร้างผลงานอีกครั้ง แต่ด้วยเหตุผลบางประการแนวคิดและวิธีการนี้ไม่ประสบความสำเร็จชัยชนะนัดแรกในลีกต้องรอถึงเดือนพฤศจิกายน และเมื่อย่างเข้าสู่เดือนเมษายนเท่านั้น Sunderland ก็ตกชั้นอย่างเป็นทางการ อันดับที่ 7 Watford ฤดูกาล 1999-2000 เกรแฮม เทเลอร์สร้างปรากฏการณ์พาทีมเลื่อนชั้นได้ 2 ครั้ง แต่พรีเมียร์ลีกได้พิสูจน์ให้เห็นความเข้มข้นของการแข่งขัน แม้จะเสริมทีมด้วยไฮด้า เฮลกุสันจากเรียวสตอมเคียงคู่กับผู้เล่นกองกลาง นอร์ดิน วูเตอร์จากเรียวซาราโกซาแต่ตลอดทั้งฤดูกาลทั้งคู่ทำประตูรวมกันได้เพียงแค่ 10 ประตูเท่านั้นเดอะฮอร์เน็ตมีการเล่นเกมรับที่ดี มีการจัดการเกมรับที่แน่นหนาทำผลงานได้ดีอยู่บางช่วงทำผลงานชนะต่อเนื่องเหนือแบล็กเบิร์นโรเวอร์ลิเวอร์พูลและแบรดฟอร์ดในเดือนสิงหาคม และชัยชนะที่น่าเหลือเชื่อต่อเชลซีในเดือนกันยายน แต่นับจากนั้นพวกเขาก็พบชัยชนะเพียง 3 ครั้งตลอดฤดูกาลจบซีซั่นด้วยการมีคะแนนต่ำที่สุด อันดับที่ 6 Norwich ฤดูกาล 2019-2020 เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆในฤดูกาลล่าสุดนี่เอง เดอะคานารียึดติดกับผู้จัดการทีมที่ได้รับความชื่นชมอย่างสูงจากแฟนบอล พวกเขาอยู่ร่วมหัวจมท้ายจนถึงที่สุดแห่งเส้นทางการต่อสู้บนเวทีพรีเมียร์ลีก ในขณะที่ Watford และเวสต์แฮมได้รับประโยชน์จากการเปลี่ยนผู้นำใหม่ ถึงแม้ฤดูกาลนี้จะสร้างความประทับใจด้วยการเอาชนะได้ทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และ Leicester แต่นั่นเป็นความสุขเพียงชั่วคราวเท่านั้น อันดับที่ 5 Sunderland ฤดูกาล 2002-2003 และเราก็มาถึงหนึ่งในเหตุการณ์แย่ๆที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้น เริ่มต้นที่ปีเตอร์รีดต่อด้วยฮาวเวิร์ดวิลกินสัน และจบที่มิกแมคคาร์ธีสโมสรที่ใช้ผู้จัดการทีมเปลืองที่สุดตลอดฤดูกาลทำประตูในลีกได้เพียง 21 ประตู เป็นผลงานของเควินฟิลิปคนเดียว 6 ประตู เอาชนะคู่แข่งได้เพียง 4 เกม หลังจากชนะลิเวอร์พูล 2-1 ในวันที่ 15 ธันวาคม ปี 2002 พวกเขาก็ไม่พบชัยชนะอีกเลย สถิติแพ้ติดต่อกัน 15 เกมยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเป็นสถิติที่ไม่มีทีมใดอยากเป็นเจ้าของอย่างแน่นอน อันดับที่ 4 แอสตันวิลล่าฤดูกาล 2015-2016 ทีมเชอร์วูดได้สร้างปาฏิหาริย์พาทีมพลิกวิกฤตรอดพ้นจากการตกชั้นในฤดูกาลก่อนหน้าได้อย่างน่ามหัศจรรย์ ทั้งโลกต่างจับตาดูว่าเขาจะประสบความสำเร็จในฐานะผู้จัดการทีมได้มากเพียงใด กับการคุมทีมอย่างเต็มตัว แต่การสูญเสียคริสเตียนเบนเทเก้และฟาเบียงเดลเมื่อฤดูร้อน ทิ้งความเสียหายต่อระบบการเล่นไว้มากเกินไป ในขณะที่ลูดี้เกสเตดและแจ็คเกียริตยังไม่อาจพัฒนาฟอร์มเพื่อทดแทนช่องว่างนี้ได้พลพรรควิลล่าเริ่มต้นด้วยชัยชนะต่อบอร์นมัธแต่ด้วยฟอร์มที่ไม่คงเส้นคงวาพวกเขาพบชัยชนะอีกเพียง 6 นัด ส่งผลให้เชอร์วูดต้องจบอาชีพผู้จัดการทีมที่วิลล่าพาร์ค อันดับที่ 3 ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ฤดูกาล 2018-2019 ต้องขอบคุณ Wolves แฮมตันที่มอบของขวัญให้ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ด้วย 6 คะแนนล้ำค่า เพราะนั่นเป็นเกือบครึ่งหนึ่งที่ฮัดเดอร์ฟิลด์ทำได้จากอีก 18 ทีมที่เหลือ ผ่านวันคริสต์มาสด้วยการมีเพียง 5 คะแนน จึงไม่สามารถช่วยให้เดวิดวากเนอร์รักษาเก้าอี้ผู้จัดการทีมไว้ได้ ในฤดูกาลแรกกับลีกสูงสุดฮัดเดอร์ฟิลด์เอาตัวรอดมาได้จากการทำงานอย่างแข็งแกร่ง การจัดระเบียบเกมรับที่มั่นคง แต่แลกมากับจำนวนประตูที่ทำได้ค่อนข้างน้อยเพียง 22 ประตูตลอดทั้งฤดูกาลและพวกเขาก็ถูกลงโทษจากสไตล์การเล่นของตัวเอง อันดับที่ 2 Sunderland ฤดูกาล 2005-2006 ความทรงจำเลวร้ายกับสถิติพ่ายแพ้ 15 เกมในปี 2002-2003 ยังหลอกหลอนแฟนบอล Sunderland พวกเขากลับมาเพื่อลบล้างฝันร้ายนั้น แต่การพ่ายแพ้ 5 เกมแรกของฤดูกาลกลับทำให้ฝันร้ายนั้นยืดยาวออกไป มิกแมคคาร์ธีได้รับความไว้วางใจให้นำฝูงแมวดำลงต่อสู้ในลีกสูงสุดนั่นเป็นความพยายามครั้งที่ 2 ของเขา แต่การดิ้นรนหนีตกชั้นไม่ได้รวมอยู่ในแผนที่วางไว้ช่วงปรีซีซั่นมิกแมคคาร์ธีนำเข้าผู้เล่นจำนวนมากเพื่อยกระดับการเล่นผู้เล่นอย่างจอห์นสตีดเควินเดวี่และแอนโทนีเลตาเล็กถูกซื้อเข้ามาแต่ด้วยฟอร์มการออกสตาร์ทที่ย่ำแย่ส่งผลให้ตลอดทั้งฤดูกาลพวกเขามีคะแนนเหนือโซนตกชั้นเพียงคะแนนเดียวจบอีกหนึ่งซีซั่นที่น่าเจ็บปวดด้วยการชนะเพียง 3 เกมเก็บได้เพียง 15 คะแนน และมาถึงอันดับที่ 1 ของทีมที่ทำผลงานยอดแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกนั่นคือ Derby เคาน์ตี้ฤดูกาล 2007-2008 ในกรณีนี้อาจจะเกิดจากความสำเร็จที่มากเกินไปและเร็วเกินไปของบิลลี่เดวีสและ Derby เคาน์ตี้เมื่อนายใหญ่ชาวสกอตติชเข้ามาเทคโอเวอร์ในตำแหน่งผู้จัดการทีมแกะเขาเหล็กในปี 2006 เขาประกาศก้องว่าจะพา Derby เคาน์ตี้เลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกภายใน 3 ปี แต่แค่ในฤดูร้อนถัดมาเขาก็พบตัวเองกำลังเตรียมทีมเพื่อลุยศึกพรีเมียร์ลีก ลีกที่เข้มข้นที่สุด มีผู้เล่นหน้าใหม่ถึง 10 คน และอีก 9 คนถูกซื้อเข้ามาในเดือนมกราคม Derby เปิดฤดูกาลด้วยผลเสมอกับพอร์ตสมัธแต่จากนั้นพ่ายแพ้ติดต่อกันถึง 4 เกม เสียไป 13 ประตู ยิงคืนได้เพียงประตูเดียวเท่านั้น ชัยชนะ 1-0 เหนือนิวคาสเซิลเกิดขึ้นระหว่างเกมที่แพ้ลิเวอร์พูล 6-0 และแพ้อาร์เซนอล 5-0 นั่นเป็นชัยชนะเพียงนัดเดียวของแกะเขาเหล็ก Derby เคาน์ตี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่งเตือนเพื่อให้ท่านไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ TK28 PRO สวัสดีครับ